เฮ็ดจังไหนน้อพี่ สิได้ผัวดอกซ้อนไปตอนอีโมยนะคะ น้องอยากจุงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้
สวยสวยสวยเหมือนเดิม
ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เท ผู้ไปสิเลกะสิบ่ซากะจังว่าหิวบ่อยงาบักตูมลาละหอยตอง แทง
อาจารย์อาจารย์ของแท้ นี่อาจารย์
หิวตองตอนแกงอยู่จอมน้อย ตองตอนแกงอยู่จอมน้อยแล้วมาสิน้อยพอใจตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่ ว่าคานั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีสอยน้อยอย่าหลบผู้สายน้องใส่เด้อเจ้าผู้แพงเป็นแพงแพงเว